ทางหลวงหมายเลขสามสองสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครครับเพื่อนๆครับพิกัดที่มีทางแยกทางด้านซ้ายไปสระบุรีไปกาญจนาภิเษกเข้าประตูทางฝั่งนนทบุรีปทุมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับพิกัดนี้มีการข้ามเส้นทึบเส้นกลางป่ามาแล้วก็เบียดกันแล้วก็เกิดอุบัติถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บรถติดยาวเลยครับเพื่อนๆครับพิกัดนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีเส้นทึบครับเพื่อนๆครับเลยเส้นทึบมาสักพักนี่จะมีจุดกลางป่าครับเพื่อนๆครับเลยเส้นกลางป่ามาเพื่อนๆเอ๋ยมันจะมีกล้องตรวจจับนะเพื่อนๆครับชัดเจนเลยนะมันซ่อนอยู่หลังไฟกระพริบครับเพื่อนๆครับจับบ้างไม่จับบ้างคุ้มดีคุ้มร้ายก็จับเพื่อนๆครับแต่จริงๆแล้วก็อยากให้จับปรับทุกวันเลยมานิดนึงครับเพื่อนๆครับเลยมานิดนึงเลยมานิดนึงจุดที่อันตรายมากกว่านั้นก็คือจุดนี้ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่วิ่งตรงเข้ากรุงเทพมหานครระวังรถจากเลนเดียวกับผมนี่นะครับพุ่งพรวดไปป่าหน้าได้และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆครับทางด้านซ้ายมือผมครับเพื่อนๆครับรถเลนซ้ายเพื่อนๆระมัดระวังรถที่จะไปสระบุรีแล้วเปลี่ยนใจหรือรถที่ไม่ชินทางแล้วเปลี่ยนใจตัดเข้ามาทางด้านขวาเพราะจุดนี้รถส่งความเร็วขึ้นต่างระดับครับเพื่อนๆครับมีโอกาสที่จะเฉี่ยวชนกันแล้วเกิดอุบัติเหตุต้องจอดรอประกันรถติดห้าเส้นทางเลยนะครับเพื่อนๆครับใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ